สนับสนุนรายการโดย ชุดห้องนอนคลิกคิดเพื่อชีวิตคอนโด Index Living Mall ต้องบอกว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่เราจะพาคุณผู้ชมไปในวันนี้ ออกจะเดินทางไกลสักหน่อยนะครับคุณผู้ชม เพราะจากเมืองจางเจียเจี้ย เราเดินทางมาที่เมืองฟ่งหวง ระยะทางประมาณ สองร้อยสามสิบหก กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ สาม ชั่วโมง เพื่อจะมาชมความงามที่เมืองโบราณฟ่งหวง ที่นี่จะสวยงามแค่ไหน รีบตามสองหนุ่มไปเลยครับ
เราเคยเดินทางด้วยกันมาแล้วมากมาย ไม่ว่าจะไกลจะไกลแค่ไหนก็ไป
มาเมินกูอีกเมินกูอีกเมินอีก
ด้วยกัน แต่เราไม่คิดที่จะหยุดค้นหาสิ่งใหม่ๆ อยากให้คุณได้ลองไป ยังมีดวงดาวที่สวยงามจับตา ยังมีท้องฟ้าและท้องทะเลที่ไม่เหมือนเก่า ยังมีผู้คนอีกมากมายให้ออกไปเจอ ด้วยรอยยิ้มคำทักทายโลกใบนี้ยังมีอะไร ให้ออกไปค้นให้พาคุณไปได้เจอ เก็บเรื่องราวที่ไม่เหมือนใคร เพียงแค่คุณเปิดใจ ลองไปกับ First Ultimate yeah.
ครับที่เราสองคนเดินเข้ามาที่นี่นะครับก็ถือว่าเป็นอ่าเป็นเมืองเก่าของเขา
ครับ อืม
อ่าเพราะว่าคือปกติเนี่ยในประวัติศาสตร์ของมันเนี่ยคือจะอยู่มา
สามร้อยปี
สามร้อยกว่าปีเลยแต่ว่าคนส่วนใหญ่ที่ขายของบริเวณนี้เนี่ยคือเขาจะไม่ใช่คน
อืม คนแม้วท้องถิ่น
คนที่อยู่เออเขาจะเป็นคนที่อยู่ต่างต่างเมือง
ต่างเมือง
มาลงทุนแล้วก็มาสร้างสร้างเป็นร้านค้าให้คนได้มามาช่องเที่ยวมาช้อปปิ้งมาดูบรรยากาศกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคนที่อยู่ที่นี่อ่ะเขาจะย้ายไปอยู่เมืองใหม่กัน
ครับ อืม
อืม
หรือว่าก็จะมาแต่งตัวให้มาถ่ายรูปกัน
ครับ
ถือปืน เพราะว่าบรรพบุรุษของที่นี่เขาจะเป็นโจรกันนะฮะ
อ่า ครับ
ก็คือเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนเขาจะมีมาให้ถ่ายรูปถือปืน
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆนะครับเพราะว่าสถาปัตยกรรมที่นี่เนี่ยสวยงามมากเลยทีเดียว
จริงๆ เมืองนี้จะดังขึ้นมาจากหนังสือของเอ่อกวีคนหนึ่งที่ชื่อว่าเซิน
เซินชงหวง
เซินสงหวนใช่
หวนอ่า
เป็นกวีที่ชื่อดังมาก เขียนหนังสือเล่มนี้เกี่ยวกับเมืองฟ่งหวงทำให้เมืองนี้มีชื่อเสียงขึ้นมา เขามีบ้านอยู่หลังหนึ่งตรงนี้นะฮะ
อ่าฮะ
ใหญ่มาก เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ
ครับผมเปล่าจ้าเปล่าเปล่าเปล่า
来给你们看一下啊，这个是楼梯，它这个中间是
ครับ และเราก็มาถึงห้องทำงานของเขาจนได้นะฮะ
ครับผม
เขาเรียกว่าอะไรนะอาจารย์เซินชงหวน
เซินเฉินหวนอ่า
ครับผมไหนอาจารย์บอมลองนั่งนี่ครับ
เอาอย่างนั้นเลยนะ
นี่เป็นโต๊ะทำงานของเขา <laughs> ไม่กล้า
ไม่กล้านั่งครับ
นี่จะเป็นห้องทำงานของเขาโดยรวม
<laughs> ครับผม
รู้สึกว่าเขาจะจบแค่ป หก นะฮะแล้วก็จากนั้นเขาก็ไปรับใช้ชาตินะประมาณสองปีเป็นทหาร
เป็นทหาร อ่าแล้วก็ไปเหมือนกลับไปไปที่ปักกิ่งไปไปเรียนเพิ่มเติมซึ่งซึ่ง
แล้วก็ปักกิ่ง ครับ
คือเขาไม่ได้เรียนเรียนไปไปเรียนจริงๆอ่ะแต่คือเขาไปเหมือนแบบไปแอบไปฟังอาจารย์เขาจนในที่สุดเขาก็ได้แบบได้ความรู้มาจนกลายเป็นอาจารย์
เขาแอบไปฟังใช่ เป็นใช่ ใช่เป็นศาสตราจารย์ที่
ที่มหาวิทยาลัยปักกิ่ง
มหาวิทยาลัยปักกิ่งเลยทีเดียวแม้แต่แม้กระทั่งอเมริกาก็มาเคยขอตัวเขาเพื่อไปสอนวิธีการเรียนหนังสือแบบเขานะฮะ
ครับผม
ครับผมเดี๋ยว
เขาเสียไป
ปีหนึ่งเก้าแปดแปดครับตอนอายุแปดสิบหกครับผม
ประมาณ โอ้โห ก็ตอนนั้น
ก็เป็น
ผม เพิ่งเกิดหนึ่งเก้าแปดหกสองปีเขาเพิ่งเสียอ่ายัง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 ทัน
อ๋อเหรอสองขวบ <laughs> ใช่ก็เป็นหนึ่งในคนที่ยิ่งใหญ่มากของประเทศจีนนะครับที่นี่นี่นี่เป็นเพียงแค่ห้องขนาดเล็กเท่านั้นและตรงนี้นะฮะเป็นรูปของเขานะครับ
<laughs> ครับ นี่ครับนี่คือรูปจริงของของเขาครับ
อาจารย์เซินชงหวนครับผม
เซินชงหวน
และตรงนี้ก็จะเป็น scripture หรือว่าเป็นพวกแบบสิ่งที่เขาเขียนเอาไว้นะฮะดูจากลายมืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
คือต้องบอกเลยว่า
อ่านไม่ออกครับ
คือเขาเป็นคนที่แบบ เก่งมากคือปกติขนาดเราเรียนเองเรายังแบบ
ครับ เรายังโดนบังคับแล้วบังคับอีกนะฮะ
<laughs> ยัง เออลืมนู่นลืมนี่
นี่เขาเรียนเองจบป หก จนได้เป็นศาสตราจารย์อเมริกามาขอตัวนี่ถือว่าจ้าบมาก
มาเขียนหนังสือเขียนกวีเองอ่ะโอ้โหต้องนับถือจริง
และสามารถทำให้เมืองเมืองนี้ดังขึ้นมาได้ด้วยตัวหนังสือของเขาถือว่าเจ๋งมากๆเลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นกันดีกว่าว่ามีอะไรจะมีรูปปั้นของเขาอยู่
ๆครับ อืม จุดที่เราสองคนนะครับได้ยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็คือเขาเรียกว่าเป็นห้องรับแขกของของเขาร้านนี้ก็คือรูปปั้นที่เขาทำขึ้นมา
ครับ ครับ
อ่าก็จะมีบอกอ่าปีเกิดแล้วก็จนถึงเสียชีวิตเลย
อืม อ่าตรงนี้ก็จะเขียนชื่อเขานะฮะเซินสงหวนซินแส
ครับผม
อ่านไม่ออกหรอครับมีคนบอก
<laughs> แต่ต้องบอกเลยนะครับว่าที่นี่เนี่ย
อ่านี่ ครับ
ตอนนี้แขกเยอะมาก
จริงจริงจริง
ผมโอ้โหมาชมบ้านกันเต็มเลย
เหมือนเป็นบุคคลสำคัญของที่นี่เลย
ครับ
ก็เดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นกัน นี่เดินมาสักพักนี่ครบทุกอย่างเลยนะฮะเป็นทางเดินที่มีแต่ร้านรวงต่างๆ
ครับ
ซื้ออาหารได้ซื้อ
ซื้อมีเครื่องตกแต่งบ้าน
ของเล่น
ม
ใชี่
เสื้อผ้า แล้วมีของแบบ gift shop น่ารักน่ารักเยอะแยะเลยนะฮะ
ใช่ เครื่องดนตรียังมีเลย
ใช่ ถ้าเปรียบเสมือนบ้านเรามันก็เหมือนแบบตลาดถนนคนเดินบ้านเรา
ใช่ไหม
แต่คือด้วยความที่เขาจะมีร้านแต่ละร้านเนี่ยเขาจะตกแต่งด้วยแบบประเพณีของเขา
ใช่ ใช่
วัฒนธรรมของเขามันจะทำให้แบบรู้สึกว่ามันสวยงาม
ใช่ เหมือนเหมือนที่นี่เขาจะแบบโปรโมทความเป็นแบบ tradition ของเขาก็คือความเรียบง่าย
อ่ะฮะ
ประวัติศาสตร์ สิ่งต่างๆ
อืม
นี่เขาก็จะโปรโมทความเป็นจีนเยอะมาก
คืออย่าบอกว่าต้องลองมาเดินดูเพราะว่าด้วยบรรยากาศมันแบบมันมันจะมีแบบรอบๆมันก็จะเป็นแบบเป็นเป็นภูเขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วบรรยากาศมันจะเย็น
จริง ใช่ นี่เย็นด้วยนะเนี่ย
ใช่ครับ
อืมเอาไว้ทำอะไร
อันนี้น่าจะแบบเอาไว้นวดหรือเปล่า อย่างเงี้ย ไม่รู้นะมั่ว
ทุย เฮ้ยนี่เจ๋งอ่ะ
แล้ว
โอ้โหเจ๋ง นี่เก็บไปฝากเพื่อนๆนะฮะ
อ่า
อาจ่ายครับอาจ่าย
อ่ะครับ เป็นพ่อเลี้ยงครับวันนี้
อ่าขอบคุณครับ อะไรกระโตกใช่ปะอ่าไม่ใช่ผิดประเทศ
ไป เราสองคนก็เดินในหมู่บ้านฟ่งหวงมาได้สักพักแล้วครับ แต่ว่ารู้มาว่ายังมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านี้
ครับผม แน่นอน
อ่าอดใจรอสักครู่ครับ
เดี๋ยวเราไปกัน
โลกใบนี้ยังมีอะไร
พิเศษสุดๆ เฉพาะแฟนรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก จัดโปรแกรมท่องเที่ยวสุดพิเศษ กินอยู่แบบ ห้า ดาว หก วัน ห้า คืนที่จะพาคุณไปตามรอยรายการ ยังดินแดนที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในศูนย์กลางอารยธรรมของโลก ที่สาธารณรัฐประชาชนจีน เริ่มต้นด้วยการพาคุณไปชมทัศนียภาพที่สวยงาม รายล้อมด้วยขุนเขาที่หุบเขาอวตาร ต่อด้วยพาคุณไปสัมผัสสวรรค์บนดิน ที่ถ้ำประตูสวรรค์ณเขาเทียนเหมือนซานและพาคุณไปต่อเพื่อไปชมโชว์จิ้งจอกขาว ซึ่งเป็นโชว์ที่ขึ้นชื่อของเมืองจางเจียเจี้ย ต่อด้วยพาคุณไปหมู่บ้านฟ่งหวง ที่มีโบราณสถาน และโบราณวัตถุที่ตกทอดมาจากราชวงศ์หมิง และราชวงศ์ชิง ต่อด้วยพาคุณไปถนนคนเดินหวงซิงลู่ เพื่อให้คุณช้อปปิ้งเลือกสินค้าหลากหลายชนิด ปิดท้ายด้วยพาคุณไปลิ้มรสอาหารจีนแบบ ห้า ดาว และพักโรงแรม ห้า ดาวทุกคืน ทั้งหมดนี้กับราคา สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่พิเศษสุดๆ เราจัดให้คุณไปเที่ยวแบบสบายๆ เพียง สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ย้ำอีกที สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท สงวนสิทธิเฉพาะ สามสิบ ท่านแรก เดินทางวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ถึง สาม พฤศจิกายนนี้เท่านั้น เพียงคุณโทรเข้ามาหลังรายการจบจนถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา และวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง ห้า สอง แปด ศูนย์ เจ็ด แปด แพ็กเกจทัวร์ราคาพิเศษแบบนี้ มีให้เฉพาะแฟนรายการเที่ยวสุดโลกเท่านั้น ช้าอด หมดนะครับ
ครับผมเราสองคนเนี่ยก็จะพาท่านผู้ชมมานั่งร่องเรือในแม่น้ำโถเจียงครับ
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางเข้าไปลอดใต้สะพานนะเพื่อสะพานหงส์เป็นสะพานที่เก่าแก่ที่สุด
อ่าฮะ อืม
ในเมืองนี้เลยทีเดียวนะฮะ
เขาบอกว่ามันจะคล้ายๆกับรุ้งกินน้ำใช่ไหมครับ
อ่าทรงใช่ไหมครับ
ใช่
อืมทำด้วยอิฐโบราณนะครับ
ครับ
ดูจากทรงแล้วน่าจะสักประมาณหลายร้อยปี